สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้ โอ้ย สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะเราก็จะทำคอนเทนต์ไปยืดผมกันนะคะ เดี๋ยวไปดูกันเลยนะว่าเราจะยืดเป็นยังไงนะคะคอนเทนต์วันนี้นะคะก็จะน่าเบื่อนิดนึงนะทุกคนคือเราไม่รู้ว่าจะถ่ายคลิปยังไงนะคะ แล้วก็อาจจะมีคลิปถ่ายนะคะ ก็อยากให้ทุกคนรอติดตามดูด้วยนะ
อันนี้ก็จะเป็นสภาพผมก่อนที่เราจะไปยืดนะคะ คือผมเสียหนักมาก
ตอนนี้นะคะทุกคนเราก็ถึงที่ร้านทำผมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มยืดผมกันเลยนะคะ
อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศที่ร้านนะคะทุกคน เดี๋ยวเราก็จะมาเริ่มสระผมกันเลยนะคะ คือพี่เขาสระดีมากมือเบามากค่ะ สระเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะไปนั่งรอที่โต๊ะนะคะ
ตอนนี้นะคะทุกคนเราก็กำลังเออเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ น่าจะอบไอน้ำอยู่นะคะ อันนี้นะคะเราก็อาจจะพูดได้ไม่เยอะนะคะ เพราะว่า ก็เกรงใจทางร้านด้วยนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ รอสิบห้านาทีค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็จะเริ่มขั้นตอนต่อไปเลย
ตอนนี้คือดูไม่ได้เลยนะคะ คือผมยุ่งมาก อันนี้ก็จะเป็นขั้นตอนต่อไปนะคะ ที่พี่เขาจะลงน่าจะเป็นน้ำยานะคะ เสร็จแล้วนะคะ แล้วก็จะไปล้างผมกันนะคะ แล้วเราก็จะไปนั่งรอพี่เขามาเป่าผมให้นะคะ ตอนนี้ก็เป่าผมอยู่นะคะ แล้วก็เตรียมตัวหนีบนะคะ หนีบให้มันเป็นทรงก่อนนะ ก็จะเออๆหน่อยๆนะคะพอหนีบไปเรื่อยๆนะคะ ผมก็จะเป็นปลายงุ้มแบบนี้เลยนะคะ แต่ว่าอันนี้ยังไม่เสร็จนะคะทุกคน พอหนีบให้เป็นแบบนี้นะคะ เราก็จะไปลงน้ำยาอีกนะคะ เพื่อจะไม่ให้มันเป็นวอลลุ่มมากเกินไปนะคะ ก็จะมาลงน้ำยานะคะ ทุกคนก็จะถึงขั้นตอนสุดท้ายแล้ว ตอนนี้ก็ถึงขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะคะ การที่เรามาหนีบให้มันเป็นทรงนะคะ คือตื่นเต้นมากนะคะ ไม่รู้ว่ามันจะออกมาเป็นยังไง จะเข้ากับเราไหมนะคะ เดี๋ยวมารอดูกันเลยนะคะว่าจะเป็นยังไง ตอนนี้นะคะก็เสร็จแล้วนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้นะ
ตอนนี้ก็ทำเสร็จแล้วนะคะทุกคนก็ประมาณนี้นะคะ ให้เขาทำปลายงุ้มให้ด้วยนะคะ
คลิปวันนี้ก็จบลงแล้วนะคะ ยังไงก็ฝากติดตามคลิปต่อไปด้วยนะ